จุงกระแบบผมคุณเปรียครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม อากาศดีมากเลยครับวันนี้อากาศเช้าๆครับผมโอ้โห6 โมงนิดๆครับผม6 โมงกว่าๆครับมาดูเบ็ดปลาไหลใส่ไว้เมื่อวาน4 หลังครับ มากับลูกสาวเลยใส่ได้นิดเดียวพี่น้อง <laughs> สั่งเอาไงนะครับผม ใส่ไว้4 หลังนะครับใส่ตามสูตร ที่เพื่อนๆ FC บอกนะครับผมว่าใส่สูตรนี้สูตรนี้ก็ทยอยทีละสูตรนะครับผมสูตรแรกก็คือเพื่อนผมแนะนำให้ใช้เหยื่อหอยเชอรี่นะครับผมสูตรที่2ที่เพื่อนๆ FC บอกก็คือเวลาใส่น้ำลึกประมาณ2 1แล้วก็สูตรที่3ก็คือให้เกลี่ยดินให้มันราบนะครับผม ให้มันลื่นเนียนๆหน่อยแล้วก็หย่อนเหยื่อนะครับผมก็ 3-4 สูตรนี่แหละรวมกันเดี๋ยวสูตรอื่นๆผมก็จะทยอยใส่ไปเรื่อยๆมีแต่ว่าเวลาผมไม่มีครับเมื่อวานผมหยุดวันหนึ่งนะพี่น้องพักผ่อนนะครับก็ทำงานบ้านดูแลลูกนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะทำคลิปตามปกตินะครับตั้งแต่ วันนี้ตอนเช้านะเดี๋ยวจะลงตอนเช้าเลยได้ไม่ได้ขออนุญาตลงนะพี่น้องก็จะลงให้ดูนะครับผม ก็อย่าว่ากันนะ <laughs> ถ้าเกิดไม่มานะพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปดูเลยส่วนตอนกลางวันเดี๋ยวจะไปทำคลิปปกติครับผมนะฮะลุกหลับแล้วก็ไปลุยปกติครับผมไปครับ นี่ครับผม ไม้ครับไม้สวยอยู่นะ ดินมันยุบตรงนี้นะพี่น้องผมว่าผมเอาเบ็ดมาล่อ ปลาไหลด้วยแหละมาใส่ปลาไหลด้วยเราจะเจอรู แต่ว่ามันเจอรูเล็กนิดเดียวฝั่งนู้นไม่ใหญ่มาก มันถึงก็สวยอะไรนะครับ ก็เลยไม่ใส่ อ้าวเฮ้ย ขวดหายเหรอ เอาหมดขวดจากหาย1 ขวด 2 ขวด 3 4อ๋อยังอยู่ครับ มาดูนี่ก่อนเลยครับ อ่ะเดี๋ยวจะดูตรงนี้ก่อนครับผม ว้า ตรงนี้ก่อน ว่าจะเป็นอย่างไรครับ มืดไหม เชือกเหมือนไม่ตรึงนะครับผม โอ้โหเหยื่อหมดครับ หมดเกลี้ยงเลย หมดอีกแล้วพี่น้อง เหยื่อหมด เหยื่อหมดเหยื่อหมด ดูอันที่สองครับ อันที่สอง จะเป็นอย่างไร โจ้ยหมานไหมเฮ้ยติดเชือกมัน นี่ไม่ดีครับผม โย โอ้โห หย่อนแล้วเบาหวิงเลยครับผม โอ้โห ไม่ติดไม่ยุ่งเลยอะไรนะครับ โอเคครับผม ก็งัดมาทีละสูตรนะครับผม ไม่ได้ แต่ไม่ได้แปลว่า FC บอกมาแล้วมันไม่ดีนะ เพื่อนๆบอกมาแล้ว มันไม่ดี มันดี แต่ว่ามันก็หลายองค์ประกอบครับ ปลาไหลอาจจะไม่ค่อยมีนะครับผม หรืออย่างอื่น เพราะว่าแถวนี้เขาใช้ยาเยอะอยู่พอสมควรครับ ยาเคมีอ่ะ ครับผม อาจจะมีผล หรืออะไรไง อาจจะโดนกวน เพราะว่ามีวัวลงมากินน้ำตลอด แล้วก็มีคนปุ้มเปลี่ยนเข้ามาตลอดครับผม เดี๋ยวเจอหมายเด็ดๆ เดี๋ยวจะไปลองอีกนะครับผม ก็ทยอยสูตรเข้ามา ใครมีเหยื่อเด็ดสูตรเด็ดก็แนะนำได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาทำตามนะครับผม ถ้าอันไหนพอเอาไปทำได้ก็เดี๋ยวจะงัดมาทำตามที่ FC บอกครับผม ไป เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามไลค์แชร์ครับผม ขออภัยไม่ได้จักโตครับผม <laughs>